สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้บุญรอดพาเพื่อนๆมาติดตามหัวหน้าจร๊ยกับภารกิจขับรถเกรดครับ วางมือเจ้าปีศาจแป๊บหนึ่ง เร่งงานนี้ให้มันเสร็จครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า เมื่อวานนี้ก็นำเจ้าปีศาจมาทำการเคลียร์ริ่ง วันนี้ก็เอาชุดรถเกรดรถบดมาเลยอ่ะเจ้าตาขับรถบดครับหัวหน้าจร๊ยขับรถเกรดดู เดี๋ยวเราดูความเคลื่อนไหวอ่ะตามไปเลยครับ นี่ถ่าย YouTube รถเกรดนี่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตามนะฮะ นี่คุณรอขี่มอเตอร์ไซค์เลยฮะ ตามไปเลย จะยืนไม่ได้ เดี๋ยวไม่ได้เห็น เพราะว่าไม่รู้ว่าหัวหน้าจร๊ยจะเกตทีเดียว กี่ร้อยเมตรครับ แต่ระยะทางการทำถนนเส้นนี้มันอยู่ประมาณกิโลเศษๆนะครับอ่ะดูเลยเจ้าตาก็บดไปบดตะแคงด้วยนะอ่ะดูดิเอ้ามีคนเก็บรากไม้ด้วย ถ้าภาษาศัพท์ช่างก็เรียกว่าเลเบอร์หรือเปล่าเนี่ยเจ๊เพิ่งได้งานใหม่แล้วครับทำไมไม่เอาถุงมือมาใส่ล่ะ มือบางด้วยแล้วก็มือด้านอีก ไม่ได้เอามา อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าหัวหน้าจร๊ยเราจะเกตระยะกี่กิโลเมตร กี่ร้อยเมตรทีครับ เพราะว่าจะเกตยาวไปไม่ได้นะก็ค่อยทำไปครับ แต่ถนนเส้นนี้มันจะอยู่ที่ประมาณกิโลกว่าๆนี่แหละ เอาแสดงว่าหัวหน้าจร๊ยเอาแค่ประมาณสักสองร้อยเมตรทีฮะสองร้อยเมตรทำทีสองร้อยเมตรทำทีฮะ การทำถนนนี่เขาจะไม่ให้มีพวกเศษไม้หรือพวกวัชพืชนะอยู่บนถนนครับ เพราะอะไร เพราะป้องกันไม่ให้ดินมันซอฟหรือดินมันยุบตัวลงครับ นี่ หลักการการทำถนนเจ๊พึ่งกำลังเกลี่ยเอาพวกเศษไม้ออก เดี๋ยวไปดูดีกว่า นี่ได้รถน้ำมาแล้วนะฮะลอยดูดิ ชุ่มดิมากลัวรถน้ำไปแล้ว รถน้ำนี่ขับโดยเทพบุตรฟันหลอของบุญรอดนะ ไม่รู้ว่าไปไหนมกลัวไปเอาน้ำอีกมั้ง หัวหน้าจร๊ยบอกว่าจะต้อง ทำไหลถนนให้มันตรงดิ่งเลยนะ บอกว่าจะเสร็จหรือเปล่าจะพยายามทำให้มันเสร็จ เพราะว่ามันจะสิ้นปีใหม่แล้ว ก่อนจะ ก่อนจะเสร็จงานนี่ ก่อนจะปีใหม่นี่จะต้องทำงานให้เสร็จนะเพราะว่าเหลืองานอีกสองตัวหัวหน้าจร๊ยว่า งานวิ่งปากบ่อตัวหนึ่งครับกับวิ่งดินอีกที่หนึ่ง นี่ขับรถไปยิ้มไป จะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราคอยดูติดตามกัน ไม่เสร็จวันนี้ก็พรุ่งนี้เสร็จแหละยังมีงานเหลือให้อีกสองตัวนะ นี่ เอ้าเจ้าเล็กหายไปไหน เจ้าเล็กคือเจ้าคนที่ขับหกล้อทะเลซ่าฮะ นี่ผมซูมไปเห็นเลย ตรงนู้นก็ก็จะเป็นถนนลาดยาง อ่า ไปตรงนู้นแหละเอาทีประมาณร้อยห้าสิบเมตร หรือร้อยเมตรเศษๆนี่แหละ ในการทำที ต้องพลิกดินไปพลิกดินมานะ หมายถึงว่า เหมือนเราทำดินนี่แหละปั้นให้เป็นเนื้อเดียวกันครับ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันพอได้เนื้อเดียวกันแล้วก็จะทำการบดอัด นี่ บดไปพร้อมผสมไปพร้อมนี่ฮะนี่ หลักการการทำถนน มีผู้สาวขี่ผ่านด้วย หน้าตาน่ารักน่ารัก น่าชะม้อย อ่ะมาแล้วครับกำลังกลับมาทางนี้ ผู้คนก็สั่งถนนสัญจรไปมาอยู่ นี่แหละครับจะเร่งให้มันเสร็จ แต่คิดว่าไม่เสร็จหรอก พรุ่งนี้ก็น่าอีกสักวันหนึ่ง ถึงจะเสร็จครับ ไอเราก็มองดูมันจะมีอะไรปาดไปปาดมาแต่หัวหน้าจร๊ยบอกไม่ใช่บุญรอดก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เรื่องทาง เรื่องทำทางกับเกี่ยวกับรถเกรดเนี่ย ต้องพลิกยังไงมั่งอะไรมั่งแต่รู้ว่าเขาต้องพลิกมิกผสมกันบดอัด ให้ได้อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะแค่ ปรับเกรดรูปเฉยๆ เมื่อเช้าก็เอาลูกรังมาลงแล้วไปเอาลูกรังที่บริษัทนี่แหละเอามาลง ประมาณสิบเที่ยวมั้ง มาลงตรงท่อ ตรงตรงที่รถบดนะครับนั่นแหละตรงนั้นวางท่อไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว คนอะไรไม่รู้ขับเป็นทุกอย่าง ไม่รู้ว่าเครื่องบินขับเป็นหรือเปล่า รถไฟขับเป็นหรือเปล่าโอ้โหนี่ เห็นขับทุกอย่างในรถบริษัท นี่เจ้าต้าก็ตามมาแล้ว อยู่บริษัทนี้ต้องเป็นทุกอย่างนะ หัวหน้าโจ้ยว่า เจ้าต้านี่มันตอนนั้นก็ขับรถไถวันนี้ก็ขับรถบดอีกแล้ว อ้าวฝึกกันไปหายกันไป คนหนึ่งอย่างน้อยก็ต้องเป็นขับเป็นสองอย่าง นี่ฮะกำลังจะ กลับลำตรงนี้แหละทำทีละประมาณสัก ร้อยเมตรร้อยห้าสิบเมตรนี่นะครับ เอาทีสั้นๆก่อน นี่กลับลำในป่ายางนี่แหละ ตอนนี้กำลังตีดินขึ้นมานะ นี่ลอยดูนี่ฮะสังเกตได้เลยว่า ร่องนี้ดินจะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วฮะสูงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง นี่หัวหน้าโจ้ยบอกว่าบดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวรถเกรดจะค่อยออกไป บดแล้วก็จิกอีกขึ้นรอบหนึ่ง มันจะรู้ไงว่ามันพอมันใช้ได้ไม่ได้
ฮะ
ทำถนนเนี่ย
เอา
บอกไงดิ
มันอยู่กับน้ำไง หมาดๆโอเคแล้วเดี๋ยว
ต้องมันมาอย่างนี้เลย เปียกไปไหมหรือพอดีหรือเอาใส่อีก น้ำเนี่ย
เดี๋ยวต้องมาปรุงอีกสักรอบ
ต้องพรมอีกทีนึงเลย
รอบ
นี่หัวหน้าโจ้ยจะเอาตีด้านข้างขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ใช่ ได้ห้าเมตร
ให้ไม่ได้ห้าเมตร หกอ่า อืมเอาให้ได้หกเมตร เสร็จไหมไม่เสร็จหรอมั้ง
วันนี้นะ
เออ
โอ้ยอีกสองวันนู้นเนี่ย
อีกสองวันเลยเลย
นั่นเลย
ไม่กี่กิโลเนี่ย
ประมาณ ไม่ถึงกิโลมั้งเจ็ดร้อยเมตรมั้ง
เจ็ดร้อยเมตรเลย
เจ็ดร้อยกว่าเมตร
ผมนึกว่าเป็นกิโล โอ้นานมานั้นไง ก็ไม่เห็นไม่ทำอะไรเห็นพลิกไปพลิกมา
ใช่ไง
ทำไมมันนานมานั้น เดินไปแล้วครับหัวหน้าจร๊ย เดินไปขึ้นรถเกรดแล้ว อ้าวโอ้โห ทำไมขับเร็วจังอะ ไปแล้วเจ้าต้า อ้าวหัวหน้าจร๊ยบอกว่าอีกสองวันก็จะเสร็จ แต่ปีใหม่นี่จะหยุดวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้วันที่อะไร ยี่สิบห้าไปแล้วยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าโอ้ งานปากบอก็งานปากบอ โอ้มีการเอียงใบมีดด้วยนะฮะนี่ ดู จะเซาะด้านข้างฮะ เซาะด้านข้างดูฮะ มาแล้วครับตีดินด้านข้างขึ้นมาแล้วครับ เออเออเออมันจะโดนกิ่งไม้เข้ามาหรือเปล่า หัวหน้าหัวหน้ากิ่งไม้กิ่งไม้ อ่ะไปแล้ว ตัดกิ่งไม้เลย อ่าไม่เป็นไรเย็บเก็บพึ่งมาเก็บเอา อ่าวันนี้ เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกัน บุญรอดพามาติดตามหัวหน้าจร๊ยจอมโหดเรา กับการขับรถเกต ฝากติดตามด้วยนะครับบุญรอดดั้มTeamสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ